ทางตำบลเราหน่อยครับพี่น้องครับ มีสิ่งดีๆนะครับมาฝากมาตอนตลอดคุณผู้ชม มีหยังล่ะ มาฝากมาตอนโมเมนรายการซอยจุ ช่วงนี้บ่าวมัสก็งดอาหารนะครับเรื่องสุกๆดิบๆมาเข้าวัดเข้าว่ากันซะพี่น้องครับ ยุติ แนว สติเตือนใจ มึงโครงการเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิธีเปิดโครงการปฏิบัติธรรมนำสู่สร้างปัญหาโอโบแมนสร้างปัญญา อบรมนะครับ สภาพจิตใจนะครับ มื้อเช้านี่อันทางวัดเพิ่นมีหยังมื้อเช้า เอา บ่ฮู้เลยเจ้ มันบ่แม่นอันเพิ่นมาแจกโรงทานบ่มื้อเช้าแม่นบ่ อ๋อ เด็กน้อยรุ่นใหม่บ่ฮู้ ต้องไปถาม ผู้หลักผู้ใหญ่ในวัดพุ่นล่ะพี่น้องเอ้า ค่ามื้ออื่นได้มาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่ง ชมบรรยากาศนะครับช่วงแลงๆนะครับฟังเสียง ธรรมชาตินะครับอยู่ในวัด ให้พี่น้องเบิ่งสักสิบห้านาทีเนาะ ป่านี่ก็เป็นป่าจาก จาก ศตวรรษมาแล้วก็บ่ฮู้นะพี่น้องครับแต่ว่ายาวนานเหลือเกินนะครับ จังเบิ่งต้นยางเพิ่นนี่ก็ ต้นละห้าร้อยปีขึ้นนะพี่น้องครับ ประมาณบ่ายสามนะฮะตรงเป๊ะนะพี่น้องครับหรือว่า ช่วงแลงๆนะครับพี่น้อง นี่อ้ายเพิ่นก็มากวาด ใบตอง เห็นบ่ กวาดใบตอง <laughs> เป็นวัดนะครับ ป่าบ้านหนองจอกนะพี่น้องครับ เอาคือบอกดูแต่ ว่าช่วงแลงๆเพิ่นก็สิมี เอ่อเสวนาเรื่องธรรมนะครับ เอ่อ หรือว่าตักบาตรโอ้ยตักบาตรนี่ยามมื้อเช้า เอ่อทางนี้ก็มีเอ่อ โอ้ต้นยางใหญ่พี่น้องครับ เอ้าสิมาเบิ่งต้นยางสิมาเบิ่ง เอ่อ สอยดาว การกุศลนะพี่น้องเนี่ย ก็มีจักหน่อยละมื้อใดล่ะครับ สอยดาวเนี่ย มื้อแลงบ่
เปิดงานครับปิดงาน
เปิดงานนะเปิดทั้ง
เปิดทั้งปิดจักหน่อย
อืม
แม่นหนึ่งหอดสาม
เออว่ามันบ่พอ
มาเด้อน้ำเต้าหู้เด้อตอนเย็น
บาทนี่อั่น
มื้อใดล่ะมื้อ
ของใหญ่สามมื้อนี่มันบ่พอบาท
ตอนเย็นนี่แหละ น้ำ
เอ้า
นี่แม่ประจักษ์
เต้าหู้ กับเออก๋วยจั๊บ
แม่ประจักษ์มาออก อืมเอาเอาถ่ายรูป
วันเพิ่นเพิ่นอยากออกกล้อง
ยูทูบเบอร์ เอา นี่เอ้ยดังแล้ว โคล่ากับซาคู
โคลา
โอ้ยปั่นหมูโอ้ย
เนี่ย
โอ้ยกระจังต้นอย่างนี้มันจะเข้าตอกแตก
โอ้ยเนาะ
ไม่เว้ยเนาะเข้าตอกแตกจากต้นอย่างแล้ว
อืม ต้นเขา
ต้นเขาตกแตก
เขาตกแก่พี่นางครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เป็นอะไรเดียว
อ่ะพี่น้องครับ รับลูกหอดสวรรค์นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับเจ็บจังในระบัดอีพอ นะ ซ้ำนี่ละพี่น้องวันเบิดทางไปเราได้ประวัติฟ้าเพื่อน จังไดก็มาเด้อมื้อแรงเด้อวันที่หก วันที่เจ็ดก็บ่มีอีหยังเด้อเพิ่นก็สิ ใส่บาตรธรรมชาติธรรมดา ประมาณนั้น
เฮ็ดอย่างนั้นเออนั่นน่ะเออ มันนั่นรุ่น
โอ้ยพังหรอ
หัวมันบ่พังให้เห็นตัวนี้
โอ้
กูเหลือ เนี่ย
โย
เนี่ยอย่างนี้
เบิ่งกันนะ
รูดเนี่ย
นี่
ผมซื้อมาอีก อืม เนี่ยเอา
เจ้าทายอยู่อ่ะ
แล้วแล้วเขาก็ดึงนี่บ่ดิ
เจ้าทายดูให้หนูแน่
เออเขาก็ดึงนี่
ตุนาบาติ จะลุกก็โอยจะนั่งก็ โอยเหมือนดอกไม้ลอยไม่มีเกสรจะเข้าที่นอนพึงสอนภาวนา พระอนิจจัง พระอนัตตา เราท่านเกิดมา รังแต่ จะตายเป็นผี ลูกเมียผัวรัก เขาชักหน้าหนี เขาเหม็นสาบผี เพื่อเอาผู้พองโมยันทามิสัพพะโส อะหังวันทา มินิพพานะปัจจโย โห ตุ
เอาพี่น้องครับ ก็ต้องโกยิบเลยครับผม เนี่ยทอดไม่ไหมครับ
อันธมยังอุทิตนาคาทายโย
โอ้คนทอดไหม
นา เส
เนี่ย เอาทอดมือเศร้าเลยป่ะ
มินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาปุณตรา อาจาริโยปการาจามาตาปิตาจายาตกา ปิยามะบังสุริโยจันทิมาราชาคุณาวันตานาราปิจา ปัมมามาราชาอินทราจตุโลกปาราชเทวตา ยาโมมิตามานุสาจามาจตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขิโหนตุปุญญานิปะกตานิเม สุขัง อาสา นิ สาเนปะมะเน จะปิสัพพทา เออ บ่แม่นว่ามื้อนี้แล้วมื้อบุญกูสิได้เออได้เต็มพกเต็มหอ เออก็บอกว่าบุญให้ได้เต็มพกเต็มหอเออคันมีน้ำเต้าหู้มีปลาท่องโก เออก็ห้องท่องไป อยู่น้ำกันเอาบุญให้สุดมื้อนี้ละมือปลาสิคอน เออเพราะว่า ฟังเออฟังสวดฟังเทศน์ฟังธรรมฟังมาหลายมือมือสุดท้ายจะเก่ามันอยากเป็น เป็นเป็นเงาเงาเลยเนาะโยมแม่ เออแต่ว่าใครคันผู้จะฝึกแล้วกลับกลายเป็นเพิ่นว่าเป็นนิสัยแล้วมันก็จะให้เฮานี่ อยู่ดีเพิ่นว่าอยู่ดีกับคำว่าอยู่ดีนี่เพิ่นว่าอยู่ดีหยังอยู่ดีทางกายอยู่ดีทางใจนั่นล่ะ เออมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเออจากขั้นต้นไปแล้วเหลืออีกเอออีกสองขั้นสามขั้นให้ได้หลายๆขั้นคือเพิ่นว่าล่ะ เออจากการทำการทำงานก็ยังอยากได้ขั้นข้าราชการครูก็อยากได้ขั้นตำรวจก็อยากได้ขั้น เพิ่นว่าแต่หมู่เฮาเพิ่นว่ามีขั้นแต่ขั้นของเรานั้นอยู่ที่จิตใจเราหั่นล่ะ เออ เอาบัดนี้ก็ให้ไปพักสักคนเหรอจ้ะนะ เอาโยม เออนอนอยู่ในทางที่
ทางนี่มาลีกินได้บ่เนี่ย
ขอโอกาสพระเถรานุเถระ
เพีย
ใช่ค่ะรีกินค่ะ
อาจารย์อาจารย์พระครูโพธิธรรม
อืม
เอาพวกหนูลงช่องด้วย
ธร เจ้าคณะตำบลทุ่งเงินเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดโพธิวราราม
ลง บ่าวมัดค่ะ
ปาด
หนูรู้เคยบอก
หูจักซื้อพร้อม
พระครูโพธิวีราธรเจ้าคณะตำบลทุ่งเงินเขตหนึ่งเจ้าอาวาสวัดโพธิวรา
เดี๋ยวหนูไปกดติดตาม
เอาหน้าจอเลยบัดเนี่ย
ราม บ้านดงแจงพระเถรานุเถระ
อืม เอาขึ้นหน้าปกงามๆเลยบัดเนี่ย
พิธีต่อไปก็เป็นการแสดงพระธรรมเทศนา
นี่
หมู่เฮาสิพักบ่
ดังอีกแล้วคลิปนี้บัดเนี่ย
คันบ่พักก็สิได้นิมนต์องค์เทศ
แม่
พักหาหน้าที่เอาทั้งพระทั้งโยมเด้อกันหน่อยเออทั้งพระคุณท่านทั้งโยมแม่ขาวเฮา
ผู้บ่าวบ่มีบ่
หาหน้าที่ก็กลับเข้ามาผู้ใดบ่ไปก็นั่ง
ไม่มีค่ะ แม่ไม่ให้มีไม่อยาก
อืม
สมาธิท่าแป๊บหนึ่ง
ด้วย
ถามแต่ละคนแซ่บบ่เนี่ย อืมแซ่บอย่างเดียวยกมือแล้วแซ่บอยู่
เด้อมันในกันเทศเด้อเออ
แซ่บบ่
ฟังกันเทศเด้
แซ่บ
อ
โอ
จ้า
พระอาจารย์เพิ่นย้ำเด้อว่าตั้งใจฟัง
้พี่น้องครับ เอาแซ่บทุกคน
แซ่บบักคัก
อืม
ตั้งใจฟังป่ากำลังขอน
ไปเบิ่งย้อนหลังเนี่ยเด้อ
โอเคจ้าเดี๋ยวปันวิวให้
ถ้าว่าเดี๋ยวนี้ไปขอนทางลงทาง
เออ
ขอนคักทางลงทาง
แม่นเอ่อ
ย่ามเทศนะงดไปก่อนเด้อย่ามเทศนะนะ
เทศมือสุดท้ายบ่ครับเนี่ย
ย่ามเทศนี่อย่าเพิ่งไปทั่วโลก
จักมือแล้ว คือหลักจำ
จักจัก
ทาง
ว่าได้อะ
บ่ได้แล้ว
นั่งฟังเทศเป็นการเคารพในพระธรรม
อันน้องคนนี้เคยออกช่องประมาณพาเพื่อนหลายเที่ยแล้วเดียว อืม
ตอนไปงานศพตอนนั้น
โอ้ยงานสุข
ไม่จริงนะคะ
บ่ตอนนั้นบ่ได้เอาลง YouTube เนี่ย
ตอนงานแห่บุญ
อ่าไม่ได้เอาลง YouTube
แล้วก็งาน งานลอยกระทง
เอองานลอยกระทง อืมอืม
อีสานเป็นอีสานด้วยหนู
อืม หม้อใดครับเนี่ย
ปหกจ้ะ
ป้าดปหกพี่น้องครับ
แล้วมันสิขึ้นมหนึ่งจ้ะ
อืม มหนึ่งสิบสองปี
เดือนหน้ากัน
เอา
มาไหม
ฝากเบิ่งพี่น้องกันโอ้ฝากพี่น้องมาเบิ่งเด้อมาฟังเทศน์นำแนว เอา มาเบิ่งหลายๆ แซ่บบ่เนี่ยข้าวผัดเนี่ย
มันคือ ผัดมาม่าจ้ะแซ่บจ้ะ
อืม ผัดมาม่า ปะเปียะแซ่บแซ่บบ่ ปะเปียะปะเปียะได้แซ่บอยู่เหมือนกัน มาพี่มาเอาพี่เพีย เออ ทางพี่ก็ทอดตรงโก เฮีย ทอดแล้วทอดอีกเบิดมือละมือเนี่ย บรรยากาศนะครับเด้อทุ่มเครื่องครับ ทางตำบลเราหน่อยครับ บ้าน หนองจอก เป็นเหมือนมืดเนาะเห็นหุงมันเนาะเนี่ย แสงบ่เข้ามาหน้ากล้องเลย เห็นอยู่แวบๆเห็นอยู่นิดเดียวเบิ่งผมสิให้เบิ่ง เห็นได้ซ้ำนี่แหละครับปรับสีได้ซ้ำนี่ บ่มีหลอดไฟเนาะ ลงท่านเด้อครับเด้อพี่น้องครับทางบ้านหนองจอกครับเพิ่นได้มาซอยงาน เอ่อ งานนี้ยังก็หรอผมก็ลืม นี่ครับ คล้ายๆปริวาสนั่นล่ะ งานนี้ยังเขา ฟังเทศเสริมเขาเรียกว่าเสริมเอ่อสมาธิ เสริมสมาธินะครับมวลมนุษย์เรา พี่น้องเฮานั่น ปะเปียะเบิดละบ่คุณยาย
จ้ะ
ครับปะเปียะเบิดละบ่
บ่เปียเบิดแล้วค่ะ
ยัง
เดี๋ยวแจ้นไปจับ
ยังยังแต่ก๋วยจับ
จ้า
อืม ก๋วยจับพี่น้อง
จับเขาจี้
ก๋วยจับข้าวกี้ใส่ข้าวกี้เด้ ใส่เบาบ่มัดเอามาล่องจากถุง ใส่เลยเออ โอ้คักแล้วบัดนี้ เอาได้บุญหลายๆเด้อบัดนี้ เอา <laughs> โอ้พี่น้องว่า อืมเอาบุญมาฝาก โอ้เพียเพียเพียพี่น้องครับ
บัวอันอันนั้นมันปวดหัวหลาย
นี่